ลูกพระเพลิง ลูกหลวงพ่อหอม เจอกันไม่ได้ถ้าเจอกันแล้วสนุก
สี่คนขึ้นไปแล้ว
เจอกันแล้วสนุกวันนี้มีโอกาสมาเจอกัน
โอ้โห ห้าคนปั๊บโอ้โห บนยอดแป๊บเพียวๆ ไม่ต้องจับไม่ต้องดามกันแล้วงานนี้
เล่นผิดคณะ พี่เล่นผิดคณะ
ไม่ผิดครับวันนี้มาช่วยครับวันนี้มาช่วยกัน ไอ้หยอยอะไร
ยืนแล้วครับห้าบนยอดแป๊บโอ้ย
ปรบมืออีกครั้งให้ดังกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
เพียวครับเพียวๆเอาละครับไม่มีจับไม่มีดามไม่มีอะไร
เนี่ยลูกหลานของเราทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โห